สูกรมัททวะ พระกระยาหารมื้อสุดท้ายของพระพุทธเจ้า คืออะไรแน่ ภาพ พระพุทธเจ้าเสวยพระกระยาหารมื้อสุดท้าย จิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถวัดกัลยาณมิตร เขียนในสมัยรัชกาลที่ 3 สูกรมัททวะ เป็นพระกระยาหารมื้อสุดท้ายของพระพุทธเจ้า ที่นายจุนทะ บุตรนายช่างทองนำมาถวายพระองค์เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จดำเนินไปยังเมืองปาวา ซึ่งระหว่างทางคณะขอพระพุทธเจ้าแวะพักอยู่ที่สวนมะม่วงของนายจุนทะ เขาจึงกราบอาราธนาพระพุทธเจ้าไปเสวยภัตตาหารที่บ้านของเขาในวันรุ่งขึ้น ซึ่งนั่นคือ พระกระยาหารมื้อสุดท้ายของพระพุทธเจ้า ที่เป็นข้อถกเถียงว่ามันคืออะไรกันแน่ เพราะเช้าวันรุ่งขึ้นนายจุนทะนำอาหารที่เรียกว่า สูกรมัททวะ มาถวายเมื่อพระพุทธเจ้าเสวยแล้วก็ให้นายจุนทะนำส่วนที่เหลือไปกลบฝัง พร้อมรับสั่งว่า เราตถาคตมองไม่เห็นใครในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ที่บริโภคสูกรมัททวะแล้วว่าจะย่อยได้ดีนอกจากเราตถาคต สูกรมัททวะที่ว่าคืออาหารประเภทไหนกันแน่ ทำไมพระพุทธเจ้าเสวยไม่นานก็เกิดอาพาธอย่างแรง พระโรคที่เรียกว่า ปักขันธิกาพาธ ก็กำเริบทำให้ทรงประชวรลงพระโลหิต ถ่ายเป็นเลือด พระอาการเพียบหนัก อาจารย์เสถียรพงษ์วรรณปกราชบัณฑิตสาขาศาสนศาสตร์ เสียชีวิตแล้ว อธิบายว่าในสายเถรวาทสูกรมัททวะหมายถึงเนื้อหมูอ่อน ทั้งค้นคว้าเพิ่มว่าในหนังสือชั้นอรรถกถาชื่อสุมังคลวิลาสินีแต่งโดยพระพุทธโฆษาจารย์ชาวอินเดีย ตีความ สูกรมัททวะ ไว้สามทัศนะด้วยกันดังนี้ 1. ปวัตตมังสะ เนื้อที่ขายตามตลาด ของสุกรที่เจริญเต็มที่ซึ่งไม่หนุ่มเกินไปไม่แก่เกินไป ทัศนะนี้บอกว่าเป็นเนื้อสุกรและอธิบายเพิ่มเติมว่าเนื้อสุกรที่ไม่แก่เกินไปไม่หนุ่มเกินไปนุ่มสนิทดีปรุงอาหารอร่อยนายจุนทะนำเนื้อชนิดนี้มาปรุงอาหารถวายพระพุทธเจ้า 2. สูกรมัททวะตรงข้ามทัศนะแรกคือแทนที่จะเป็นอาหารประเภทเนื้อสัตว์ กลับเป็นอาหารประเภทพืชไปคือข้าวหุงด้วยนมโค 3. อีกมติหนึ่งว่ารสายนะ วิธีชื่อว่าสูกรมัททวะรสายนวิธีนั้นมาในคัมภีร์รสายนศาสตร์ นายจุนทะตกแต่งอาหารตามคัมภีร์รสายนศาสตร์ เพื่อมีให้พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ในคัมภีร์ฝ่ายสันสกฤต คัมภีร์มหายาน ตีความสูกรมัททวะว่าได้แก่เห็ดชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นที่ไม้จันทน์ เห็ดชนิดนี้หมูชอบกินจึงเรียกว่าสูกรมัททวะมติฝ่ายมหายานนี้เข้ากันได้กับทัศนะที่สามที่ว่าสูกรมัททวะเป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่ง สรุปแล้วสูกรมัททวะตีความกันได้สามนัยยะคือ 1. เนื้อสุกรอ่อนนุ่มที่ปรุงอย่างดี 2. ข้าวอ่อนหุงด้วยนมโค 3. ยาสมุนไพรชนิดหนึ่ง เห็ดไม้จันทน์ มาลองวิเคราะห์กันดูว่า สูกรมัททวะ ควรเป็นอะไร หากเป็นเนื้อสุกรอ่อน ทำไมพระองค์จึงไม่ให้นายจุนทะถวายแก่พระสาวกรูปอื่น อาหารที่เหลือยังสั่งให้เอาไปฝัง และตรัสว่าสูกรมัททวะนี้พระองค์เท่านั้นเสวยแล้วจึงสามารถย่อยได้ มันจึงไม่ใช่อาหารธรรมดาที่ปรุงด้วยเนื้อหมู หากเป็นข้าวอ่อนหุงด้วยนมโค ก็ไม่น่าจะย่อยยาก และไม่น่าจะต้องห้ามนายจุนทะถวายแก่พระรูปอื่น แต่ในพระสูตรกล่าวว่าสูกรมัททวะนี้ย่อยยาก หากเป็นยาปรุงพิเศษด้วยตำรับรสายนศาสตร์ ทางฝ่ายมหายานว่าเป็นเห็ดไม้แก่นจันทน์ ก็น่าจะมีความเป็นไปด้วยเหตุผล 1. นายจุนทะรู้ว่าพระพุทธเจ้าประชวร จึงขวนขวายหาตัวยาต่างๆ มาและใช้เวลาปรุงยาตลอดทั้งคืน ถ้าเป็นอาหารธรรมดาไม่น่าจะต้องใช้เวลามากมายเพียงนี้ 2. พระพุทธเจ้ารับสั่งห้ามถวายสูกรมัททวะแก่พระสงฆ์รูปอื่นเพราะมันเป็นยา ใครไม่ป่วยก็ไม่ควรกินยา และยายังเป็นการรักษาเฉพาะบุคคล 3. ชื่อสูกรมัททวะไม่จำเป็นต้องเป็นหมู หรือเนื้อหมู เสมอไปเช่นน้ำนมราชสีห์ พืชสมุนไพรชนิดหนึ่งที่นำมาปรุงยาน้ำนมราชสีห์ ไม่เกี่ยวกับสิงโต พระพุทธเจ้าทรงทราบดีว่าอาจมีผู้เข้าใจผิดว่านายจุนทะวางยาพิษพระองค์ถึงกับดับขันธปรินิพพาน จึงตรัสกับพระอานนท์เพื่อป้องกันความเสียหายอันอาจเกิดแก่นายจุนทะในกาลข้างหน้าว่า ดูก่อนอานนท์ อาจเป็นไปได้ว่าใครคนหนึ่งพึงทำความร้อนใจให้เกิดแก่นายจุนทกัมมารบุตรว่า นี่แน่นายจุนทะไม่เป็นลาภผลของท่านเสียแล้ว เพราะพระตถาคตเจ้าเสวยบิณฑบาตของท่านแล้วเสด็จดับขันธปรินิพพาน อานนท์พวกเธอควรดับความร้อนใจของนายจุนทะเสีย โดยชี้แจงว่านี่แน่จุนทะเป็นลาภผลของท่านนักหนา พระตถาคตเจ้าเสวยบิณฑบาตของท่านเป็นครั้งสุดท้ายแล้วดับขันธปรินิพพาน บิณฑบาตสองครั้ง มีวิบากเสมอกัน มีอานิสงส์มากกว่าบิณฑบาตอย่างอื่น คือตถาคตเสวยแล้วตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณครั้งหนึ่ง เสวยแล้วปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุครั้งหนึ่ง กรรมที่ให้อายุ วรรณะ สุขะ ยศ สวรรค์และความเป็นใหญ่ชื่อว่านายจุนทะได้สั่งสมไว้แล้ว สูกรมัททวะ จึงน่าจะหมายถึงยาสมุนไพรชนิดหนึ่ง มากกว่าเนื้อสุกรด้วยเหตุผลดังกล่าวมาข้างต้น